เบลล่าแอบเขินถูกถ่ายกับแฟนแฮปปี้วิลดูแลดีตลอด ไม่หวานออกสื่อหวือหวา แต่เห็นที่ไรไหนก็ดีต่อใจจริงๆ สำหรับคู่ของนางเอกสาวเบลล่าราณีกับวิลชวิณ เจียรวนนท์ นักธุรกิจทายาทเครือซีพี แถมเมื่อไม่นานมานี้มีแฟนๆ แอบเห็นควงคู่กันไปเที่ยวเช็คอินคาเฟ่ริมทะเลสัตหีบ โดยฝ่ายชายดูแลเอาใจใส่อย่างดี ทั้งเปิดประตูให้โอบเอวประคองด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ช็อตนั้นใครเห็นเนี่ยก็ต้องอมยิ้มตาม ซึ่งล่าสุดสาวเบลล่านั้นก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงโมเมนต์ดังกล่าวที่ถูกแชร์ว่อนเน็ตว่า ฝ่ายชายก็ดูแลตลอดเป็นปกติ ทริปนี้มีโอกาสได้ไปทะเลกับครอบครัวของคุณวิล พอดีเป็นช่วงเทศกาลคนก็เลยเยอะ ไปเจอคนที่ติดตามเราเขาก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปไป เราก็แอบเขินนิดนึง แต่ทุกคนนั้นก็ค่อนข้างน่ารักกับเรา ไม่ได้รบกวนความเป็นส่วนตัวตอนกินข้าวหรืออะไร ค่อนข้างโอเค คุณวิลก็ค่อนข้างเขินเพราะไม่ชินกับการออกสื่อ ไม่รู้จักวงการนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามีกระแสจะอะไรขนาดเขาก็ต้องปรับตัวนิดนึง อีกหน่อยก็จะชินค่ะคุณวิล เพราะมีแฟนสาวเป็นถึงนางเอกดังระดับประเทศขนาดนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ